เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสิบนาที ภายใต้การอำนวยการของ พลตำรวจตรีภูมิพัฒน์ ภัทรศรีวงศ์ชัย ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค สี่ พันตำรวจเอกสมภพกองสมบัติ ผู้กำกับการสืบสวนหนึ่ง พันตำรวจโทเอกวิทย์บาคาร รองผู้กำกับการสืบสวนหนึ่ง พร้อมด้วยเจ้าพนักงานตำรวจกองกำกับการสืบสวนหนึ่ง กำลังประกอบด้วย พันตำรวจโทสืบวงศ์สุดหนองบัว รองผู้กำกับการสืบสวนหนึ่ง ร้อยตำรวจเอกเขมวัฒน์พฤกษติกุล รองสารวัตรสืบสวนหนึ่งพร้อมพวก รวมกับเจ้าพนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเลย และกองกำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสี่ จับกุมผู้ต้องหาคือ หนึ่ง นางตาน้อยจันทบูรณ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สอง นายเวทมณีคำนโมอายุ สามสิบสอง ปี สาม นายคำดีคำนโมอายุ ยี่สิบสาม ปี สี่ นายคำอ่อนหังยัง อายุ สามสิบแปด ปี ห้า นางสุลาจิตดีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หก นางสาลี ไม่มีนามสกุลอายุ ยี่สิบสาม ปี ทั้งหกเป็นคนสัญชาติลาว โดยกล่าวหาว่าเป็นคนต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต สถานที่จับกุม บริเวณริมถนนภายในหมู่บ้านบ้านนาแกหมู่ห้าตำบลผาบิ้งอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย นำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวังสะพุงจังหวัดเลยเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป